สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่BOON NEWS ประจำวันพุธที่ 29 มกราคม พุทธศักราช 2568 กับดิฉันวีราพรชมเชยค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมBOON NEWS ได้ที่ช่องทาง Facebook BOON NEWS YouTube ข่าวบุญ News และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ใน zoom072.com และ www.dmc.tv พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN ด้วยค่ะ และในวันนี้ก่อนที่เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปฟังธรรมะและโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทเกี่ยวกับธรรมยาตรา เส้นทางพระผู้ปราบมาร ปีหนึ่งมีเพียงหนเดียว เทวดายังเสียดาย รำพึงว่าอยากมาทำแบบนี้ เพราะเห็นผลแห่งบุญ รู้ว่าทำแล้วบุญเกิดขึ้นเยอะ เทวดาได้แต่อนุโมทนาบุญ ซึ่งถ้ามีกายมนุษย์หยาบจะได้บุญแรง และเมื่อมาแล้วต้องปลื้ม ถ้าไม่ปลื้มก็ขาดทุน พุทธศาสนิกชนผู้มีบุญได้ร่วมพิธีทอดผ้าป่าทำนุบำรุงวัด ณ วัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐม เป็นกิจกรรมหนึ่งในโครงการธรรมยาตรา กตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถาน7แห่งปีที่ 13 ค่ะณ วัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐม ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าทำนุบำรุงวัดเป็นกิจกรรมหนึ่งในโครงการธรรมยาตรา กตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถาน7แห่งปีที่ 13 โดยทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล เป็นสิริมงคลให้กับตัวผู้สวด ทั้งยังได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน เพื่อกลั่นกายและใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ตามเสียงเทปนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่ริ้วขบวนของคณะประธานผ้าป่า พร้อมด้วยคณะเจ้าภาพและพุทธศาสนิกชน จะได้เคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญของทุกท่าน ที่ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ โดยได้รับความเมตตาจากพระครูปฐมธีรวัฒน์ เจ้าคณะตำบลหอมเกล็ด ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไร่ขิง พระอารามหลวง เป็นประธานสงฆ์ ได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยโท อัธชน ทรัพย์ทวี นายอำเภอสามพราน เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ ได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นดร.จิตตวุฒิ ลิ้มสิริเศรษฐกุล ได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่าเป็นภาษาบาลี ส่วนคุณสมัชชา ลิ้มสิริเศรษฐกุล ได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่าเป็นภาษาไทย พร้อมทั้งได้น้อมนำผ้าป่าถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนท่านประธานสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่านอกจากนี้คณะเจ้าภาพยังได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหาร นำกล่าวคำถวายไทยธรรม นำกล่าวคำถวายปานะ นำกล่าวคำถวายค่ายานพาหนะ นำกล่าวคำถวายคิลานะเภสัช นำกล่าวคำถวายดอกไม้ นำกล่าวคำถวายเสื่อ และนำกล่าวคำอธิษฐานจิต เพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จ พร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพก็ได้น้อมนำปัจจัยไทยธรรม ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ส่วนผู้นำชุมชนและสาธุชนก็ได้น้อมถวายต้นผ้าป่าและถวายปัจจัยบริวารผ้าป่าแด่คณะสงฆ์ ซึ่งการทอดผ้าป่าในครั้งนี้เป็นการส่งเสริมให้พุทธบริษัทสี่ได้มีความสมานสามัคคี อีกทั้งยังปลูกฝังให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนา เพื่อจะได้เกิดความรัก ความศรัทธา หวงแหนพระพุทธศาสนา รวมทั้งเป็นการฟื้นฟูและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบต่อไปค่ะ
วันนี้รู้สึกปลาบปลื้มมากเลยครับ ที่ได้มีโอกาส มาทอดผ้าป่า บำรุงพระพุทธศาสนาที่วัดไร่ขิงแห่งนี้ ในโครงการของหลวงพ่อคือโครงการธรรมยาตรา พระผู้ปราบมารในครั้งที่ 13 ซึ่ง พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้มีเมตตามากเลยในการที่จะบำรุงพระพุทธศาสนา ท่าน ได้ทำเพื่อตอบแทนพระคุณพระเดชพระคุณของหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชา ธรรมกายคือหลวงปู่สด วัดปากน้ำพระผู้ปราบมารผมดีใจมากปลาบปลื้มมาก และก็ ขอร่วมเดินทางในการสร้างบุญสร้างบารมีกับ หลวงพ่อธรรมชโย ตลอดไป และจะเป็นผู้ที่จะ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้พระพุทธศาสนาให้มั่นคงยั่งยืนตลอดไปชั่วกาลนานครับ งานทอดพระป่าในครั้งนี้เราจะได้เห็นว่า มีน้องๆที่มหาลัยราชภัฏ นครปฐมแห่งนี้ ได้มาช่วยกันร่วมกันทำงาน และก็ให้น้องๆเขาได้มีความรู้สึกรัก และศรัทธาเคารพพระพุทธศาสนา ก็เพื่อจะให้ทุกคนได้ มีจิตใจ มีคุณธรรม มีความมั่นคงต่อพระพุทธศาสนาต่อไป ซึ่งเป็นการสืบอายุพระพุทธศาสนาด้วยความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อในครั้งนี้ ก็จะได้ทำให้ เด็กๆทั้งหลายให้หันมาสนใจในการที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเพื่อสืบอายุพระพุทธศาสนาครับ
คณะสงฆ์ 108 วัดในจังหวัดนครปฐมได้เมตตารับถวายสังฆทานในโครงการธรรมยาตรา กตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถาน 7 แห่งปีที่ 13 ณ วัดบางปลา จังหวัดนครปฐมค่ะ ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระศรีวิสุทธิวงศ์ รองเจ้าคณะจังหวัดนครปฐม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ ราชวรมหาวิหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และได้รับเกียรติจากนายธนัทพงศ์ สุนทรทิพยกิจ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเขต 2 เป็นประธานฝ่ายฆราวาสจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย และนำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีมอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนจำนวน 10 แห่ง เพื่อร่วมสนับสนุนกิจกรรมในสถานศึกษา ส่งเสริมขวัญกำลังใจให้เยาวชนไทยได้ก้าวสู่การพัฒนาตนด้วยหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เป็นอนาคตที่ดีของประเทศชาติ และเป็นกำลังสำคัญในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา และก่อนที่จะถึงพิธีสำคัญในพิธีถวายมหาสังฆทาน ท่านประธานสงฆ์พร้อมด้วยพระมหาเถรานุเถระจาก 108 วัดในจังหวัดนครปฐมได้เมตตาเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมกันนี้คณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนก็ได้รวมใจปฏิบัติธรรม กลั่นกาย วาจาและใจให้บริสุทธิ์ นำใจกลับมาตั้งไว้ณศูนย์กลางกายฐานที่ 7 เพื่อถวายเป็นกตัญญูบูชาแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พิธีกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวร พิธีกล่าวคำถวายค่ายานพาหนะ พิธีกล่าวคำถวายน้ำปานะ พิธีกล่าวคำถวายคิลนะเภสัช และพร้อมใจกันกล่าวคำอธิษฐานจิตเพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จ ก่อนที่นายธนัทพงศ์ สุนทรทิพยกิจ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครปฐมเขต 2 ประธานฝ่ายฆราวาสจะได้น้อมนำไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญ ตามด้วยคณะเจ้าภาพก็ได้น้อมนำไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์รวมถึงพุทธศาสนิกชนก็ได้ถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยความพร้อมเพรียงกัน ซึ่งวันนี้นับเป็นวันแห่งมหาปิติใจ เป็นวันสร้างบุญใหญ่ของเหล่าผู้มีบุญทุกท่าน เพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และน้อมบูชาธรรม พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมารค่ะ
โครงการธรรมยาตรา ที่ทางสำนักวัดพระธรรมกาย หลวงพ่อธรรมชโยร่วมกับบรรดาศิษยานุศิษย์ ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ครั้งคราวเก่าก่อน เลื่อนไหลจนมาถึงยุคปัจจุบันนี้ เป็นโครงการเพื่อ การขับเคลื่อน ก้าวผ่านสถานที่แห่งใด ก็จะทำการอุปถัมภ์บำรุง วัดวาอารามที่อยู่ในท้องถิ่นนั้นๆที่สำคัญก็คือ การมอบทุนการศึกษาให้กับลูกๆนักเรียนนักศึกษาผู้เป็นต้นกล้าแห่งอนาคต ที่สำคัญลูกศิษย์ลูกหา ได้มีจิตศรัทธาในการที่จะ กราบเทิดทูนบูชา คุณแห่งบุรพาจารย์ หลวงปู่สด พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี ผู้เป็นต้นตำรับแห่งวิชาธรรมกาย ที่ได้สืบทอดสืบต่อ เป็นวิชาที่บรรดาลูกศิษย์ลูกหา ได้มีศรัทธาน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติ ก่อเกิดเป็นความสุขภายในจิตใจ ทำให้วิถีชีวิตก้าวเดินไปอย่าง มีระบบระเบียบ ร่มเย็นกับบุคคลผู้ที่อยู่รอบข้าง ฉะนั้นโครงการนี้จึงเป็นโครงการที่น่าชื่นชมอนุโมทนาสาธุเป็นการบูชาบุรพาจารย์เป็นความกตัญญูกตเวที ที่แสดงให้อนุชนคนรุ่นหลังได้เห็นเอาเป็นแบบอย่าง สายน้ำที่เย็นฉ่ำหลั่งไหลไปที่ใดก็จะก่อเกิดเป็นความร่มเย็นณที่นั่นโครงการธรรมยาตรานี้ก็มีคุณลักษณะ ที่ขับเคลื่อนไปเพื่อก่อเกิดความร่มเย็นเป็นสุขทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาขออนุโมทนาสาธุทุกท่านที่มีส่วนในการขับเคลื่อนโครงการอันดีงามนี้ให้จะลงคงอยู่ เพื่อความร่มเย็นของพระพุทธศาสนาเพื่อความเจริญของลูกหลานผู้เป็นต้นกล้าแห่งอนาคตขอทุกท่านผู้มีส่วนจงมีความสุขความเจริญสมปรารถนาด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ผมในฐานะที่ดูแลเขตพื้นที่ก็รู้สึกปลื้มปิตินะครับที่ได้มีโอกาสได้ร่วมบุญนะครับแล้วก็ แสดงความขอบคุณนะครับกับนักเรียนและโรงเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาในครั้งนี้ด้วยนะครับก็ขอให้บุญกุศลนี้จงพึงมีแต่ผู้ที่ได้ร่วมบุญในครั้งนี้โดยทั่วหน้ากันครับถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับที่จะฟื้นฟูพุทธศาสนาเพราะในปัจจุบันนี้โลกเรารู้สึกความรุ่มร้อนจะมากขึ้นการที่เราได้มีส่วนหนึ่งในการกระจายบุญแล้วก็ได้มีการเขาเรียกว่า สอนให้ บุคลากรหรือต่างๆเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วม แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ได้ฝึกเรื่องของสมาธิเรื่องของการปฏิบัติศีลไปด้วย อันนี้ถือเป็นเรื่องราวที่ดี ก็จะเป็นเรื่องที่สามารถฟื้นฟูพุทธศาสนาได้อย่างดียิ่งครับ โดยเฉพาะเรื่องของการมอบทุนก็เป็นกำลังใจครับให้กับเด็ก การที่ทุกท่านได้ทำนี้ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมเรื่องด้านการศึกษา ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับสำหรับเด็กที่จะได้ยึดถือและปฏิบัติต่อไปในอนาคตครับ ก็อยากให้มีโครงการนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ การฟื้นฟูศาสนาต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ต้องช่วยกันหลาย ๆ ฝ่ายนะครับ แม้จะเป็นเพียงส่วนหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีที่จะส่งเสริมให้การฟื้นฟูศาสนาได้ส่งลงสู่เด็กโดยตรงครับผม
สำหรับกำหนดการโครงการธรรมยาตราปีที่ 13 ของวันพฤหัสบดีที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2568 มีดังนี้ พระธรรมยาตราร่วมกับพุทธศาสนิกชนทั้งบ้าน วัด โรงเรียน ในชุมชนรอบวัด รวมใจกันทอดผ้าป่า เพื่อสืบสานและธำรงรักษาพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืน ณ วัด 4 แห่งได้แก่ วัดบางขัน วัดเกิดการอุดม วัดบัวแก้วเกสร และวัดบ่อทอง โอกาสนี้ขอเรียนเชิญสาธุชนผู้มีบุญ ร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่กับกิจกรรมธรรมยาตราในวันและเวลาและสถานที่ดังกล่าว สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311234 ค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เยี่ยมชมนิทรรศการ Change the World ณ วัดพระธรรมกายค่ะ พระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย มอบหมายให้พระมหานพพร ปุญญชโย ปริญญาธรรม 9 ประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และกัลยาณมิตรองอาจนทธรรมนิธา โฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ให้การปฏิสันถาน นายสมคิด จันทมลึก ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ในโอกาสเดินทางมาเยี่ยมชมนิทรรศการ Change the World นิทรรศการว่าด้วยมโนปณิธาน อุดมการณ์ และเป้าหมายในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา และสร้างสันติสุขให้แก่ชาวโลกของวัดพระธรรมกาย ณ บริเวณเสาดี 6 สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ได้ซักถามรายละเอียดต่างๆของโครงการ ทั้งยังได้กล่าวชื่นชม และมอบข้อแนะนำอันเป็นประโยชน์ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอีกด้วยค่ะ คณะสงฆ์ผู้แทนจาก 10 วัดพระธรรมกายภาคพื้นโอเชียเนีย พร้อมด้วยคณะเจ้าภาพ ร่วมถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรทั่วประเทศ ที่เข้าอบรมติวบาลี ประโยค 7 8 และประโยค 9 ณ วัดสร้อยทองกรุงเทพมหานครค่ะ สำนักพระปริยัติธรรม สถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัย และ 10 วัดพระธรรมกาย ภาคพื้นโอเชียเนีย ร่วมกับโครงการ 7 บิ๊กบุญ นำโดยพระมหาสุธรรม สุรัตโน ปริญญาธรรม 9 ประโยค ด็อกเตอร์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ผู้อำนวยการสำนักพระปริยัติธรรม ประธานอำนวยการสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัย ประธานภาคพื้นโอเชียเนีย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายโอ๊กแลนด์ ประเทศนิวซีแลนด์ และพระครูวรยานวิเทศ ด็อกเตอร์ รองประธานภาคพื้นโอเชียเนีย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายบริสเบน ประเทศออสเตรเลีย นำทีมงานน้อมถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณรทั่วประเทศ ที่เข้าอบรมติวบาลีประโยค 7 8 และประโยค 9 ณ วัดสร้อยทองกรุงเทพมหานครค่ะ โดยมีกัลยาณมิตรจิราภา บุญยบุตร เป็นประธานกล่าวคำถวายภัตตาหาร จากนั้นน้อมถวายภัตตาหาร พร้อมด้วยปัจจัยและอุปกรณ์การเรียน แด่พระภิกษุสามเณรทุกรูปค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่ข่าวสารที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ โดยภายในงานสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรเจนชัย สุดสวนศรี กัลยาณมิตรเพชรสวรรค์ อุ่นแพงศรี กัลยาณมิตรรัตนาพร ชิปแมน และกัลยาณมิตรดวงฤดี ชีดแดม เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายสุขภิมานเคลื่อนที่ โครงการธรรมยาตราปีที่ 13 โดยมีกัลยาณมิตรดวงฤดี ชีดแดม เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิต และตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ทั้งยังได้น้อมถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์อีกด้วย ภาคบ่ายเป็นพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยประธานกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุล และจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธ พระธรรม และหน้ารูปผู้วายชนคือ กัลยาณมิตรอัจฉริยา วัตเตอร์ กัลยาณมิตรเพชรสวรรค์ อุ่นแพงศรี กัลยาณมิตรรัตนาพร ชิปแมน และกัลยาณมิตรดวงฤดีชีดแดม พร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้ทอดผ้าบังสุกุล ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าบังสุกุล นอกจากนี้ทุกท่านยังได้น้อมถวายปัจจัยแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระมงคล อภิมังคโล เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นถึงความสำคัญในการสั่งสมบุญร่วมกันในวันพระ พร้อมทั้งได้น้อมนำบุญนี้อุทิศให้แก่บรรพบุรุษและหมู่ญาติของเราที่ท่านได้ละจากโลกนี้ไปแล้ว ดังนั้นการมาทำบุญในครั้งนี้จึงเป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูระลึกถึงความดีของบุพการี ตลอดจนญาติสนิทมิตรสหายผู้มีพระคุณ และยังเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีสวดธรรมนิยามบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมารค่ะ โดยคณะสงฆ์ได้นำสาธุชน สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตร และบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ทั้งยังได้นำปฏิบัติธรรมกลั่นใจใส ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์ และพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีกัลยาณมิตรริชาร์ดไคเซอร์ เป็นผู้แทนคณะเจ้าภาพ จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย กัลยาณมิตรนงนุชภูลสวรรค์ จุดเทียนหน้าตู้พระธรรม กัลยาณมิตรอรดี เลิศเกรียงไกรยิ่ง จุดเทียนบูชาพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ส่วนกัลยาณมิตรภูลพิไลบัมการ์เนอร์ จุดเทียนหน้ารูปผู้วายชนจากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันอาราธนาศีลห้าและอาราธนาธรรม ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้สวดพระพุทธมนต์ พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้ทอดผ้าป่ามหาบังสุกุล หน้ารูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่ และทอดผ้าบังสุกุลที่หน้าคณะสงฆ์ โดยมีประธานบุญพิธี 6 คณะ ต่อมาเป็นพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหาร ประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์รองศาสตราจารย์ดร.จันพิมพ์สายสมรและครอบครัว กัลยาณมิตรริชาร์ดไคเซอร์ และกัลยาณมิตรวิไลโพสเทน โดยมีกัลยาณมิตรริชาร์ดไคเซอร์ และกัลยาณมิตรนงนุชภูลสวรรค์ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีและสาธุชน ก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์เพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ซึ่งการที่ทุกท่านได้มาทำบุญร่วมกันในครั้งนี้ นับว่าเป็นการใช้ช่วงเวลาในวันหยุดให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้วยการสั่งสมบุญให้แก่ตนเอง และยังเป็นการทำนุบำรุงและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาในต่างแดน ให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไปค่ะ ทางด้านวัดพระธรรมกายเทนเนสซีประเทศสหรัฐอเมริกาก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีถวายกองบุญภัตตาหารแด่พระธรรมยาตราค่ะ วัดพระธรรมกายเทนเนสซีได้จัดกิจกรรมงานบุญประจำสัปดาห์เพื่อให้ลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายเทนเนสซีมาสั่งสมบุญร่วมกันทั้งทำทานรักษาศีลและปฏิบัติธรรมณวัดพระธรรมกายเทนเนสซีโดยได้รับความเมตตาจากพระครูวิเทศภาวนาวิธานเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเทนเนสซีท่านประธานสงฆ์นำคณะสงฆ์และสาธุชนสวดมนต์และปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโยก่อนที่จะได้ร่วมพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆดังนี้พิธีกล่าวคำถวายอุปกรณ์ทางการแพทย์ประธานนำกล่าวได้แก่กัลยาณมิตรโทบี้และกัลยาณมิตรเมลานียัง พิธีกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหาร พระธรรมยาตราประธานนำกล่าวได้แก่กัลยาณมิตรบุปผาพรหมณีกัลยาณมิตรมาริสาและกัลยาณมิตรเอมมาบุญยวงศ์พิธีกล่าวคำปล่อยสัตว์ปล่อยปลาประธานนำกล่าวได้แก่กัลยาณมิตรสุดาปัญญาลาส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานประธานนำกล่าวได้แก่กัลยาณมิตรทองยศกัลยาณมิตรวาสนาคำวงศากัลยาณมิตรซินดี้กัลยาณมิตรสกอตวิกเกอร์และกัลยาณมิตรจอมศรีหลวงประเสริฐค่ะ พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ส่วนประธานคณะต่างๆก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้แจ้งกิจกรรมงานบุญที่ทางวัดพระธรรมกายเทนเนสซีจะได้จัดในโอกาสต่อไปเพื่อเชิญชวนทุกท่านให้มาสั่งสมบุญร่วมกันจากนั้นก็ได้ร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้BOON NEWS ก็มี top 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศและต่างประเทศเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่ามีที่ไหนที่ติดอันดับกันบ้าง สำหรับ top 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศอันดับที่ 1 จังหวัดหนองคายอันดับที่ 2 จังหวัดขอนแก่นอันดับที่ 3 จังหวัดสกลนครอันดับที่ 4 จังหวัดยโสธรอันดับที่ 5 จังหวัดนครราชสีมาอันดับที่ 6 จังหวัดลำพูนอันดับที่ 7 จังหวัดแพร่อันดับที่ 8 จังหวัดอำนาจเจริญอันดับที่ 9 จังหวัดสระบุรีและอันดับที่ 10 จังหวัดลำปางค่ะ ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรในต่างประเทศ อันดับที่ 1 วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย อันดับที่ 2 วัดพระธรรมกายฟลอริดา อันดับที่ 3 วัดพระธรรมกายนิวซีแลนด์ อันดับที่ 4 วัดภาวนาโตรอนโต อันดับที่ 5 วัดภาวนานางาโน อันดับที่ 6 วัดพระธรรมกายปาล์มบีช อันดับที่ 7 วัดพระธรรมกายบริสเบน อันดับที่ 8 วัดพุทธนอร์ทไลน์เวสต์ฟาเลน อันดับที่ 9 วัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ และอันดับที่ 10 วัดพระธรรมกายบอกโดค่ะ และในช่วงนี้BOON NEWS ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมใจกันสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตร เนื่องในวันมาฆบูชา ตรงกับวันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ด้วยยอดสวด 7,117 ล้าน 1,250 จบ สวดแล้วส่งยอดได้ที่ www.forbetterworld.com ค่ะ ขอเชิญร่วมบุญสุวรรณรังสรรค์มหาธรรมกายเจดีย์เพื่อรังสรรค์พระมหาธรรมกายเจดีย์อันประกอบด้วยองค์พระภายนอก 300,000 องค์ ให้เป็นสีทองเหลืองอร่าม ผู้ที่สนใจสามารถร่วมบุญได้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผู้ประสานงานที่ท่านสังกัด หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311000 ค่ะ ขอเชิญร่วมพิธีจุดมาฆประทีปเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในวันมาฆบูชา วันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ตรงกับวันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ตั้งแต่เวลา 17:30 น.เป็นต้นไป ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311000 ค่ะ ขอเชิญท่านชายสมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาและอุปสมบทหมู่ ธรรมทายาทบูชาธรรม 81 ปีหลวงพ่อธรรมชโย โดยจะอบรมระหว่างวันที่ 31 มีนาคม ถึงวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0815388867 ค่ะ ขอเชิญสมัครเข้าร่วมโครงการอุปสมบทธรรมทายาทระดับอุดมศึกษารุ่นที่ 52 โดยภาคฤดูร้อนจะอบรมระหว่างวันที่ 30 มีนาคม ถึงวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ส่วนภาคฤดูฝนจะอบรมระหว่างวันที่ 1 มิถุนายน ถึงวันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0943214515 และ 0880026184 ค่ะ ขอเชิญน้องๆนักเรียนชายสมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย 5,000 รูป ประจำปีพุทธศักราช 2568 โดยจะอบรมระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 เมษายน พุทธศักราช 2568 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311234 ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารงานบุญที่เราได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันในวันนี้ค่ะ ปิดท้ายข่าวบุญในวันนี้ด้วยพุทธสุภาษิตที่ว่า ยะทูนกังตังสันติ สิ่งใดพร่องสิ่งนั้นมักดังค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันวีราพรชมเชยและทีมข่าวบุญ News ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ